อาจารย์คะรอยเลื่อนสกายคืออะไรยังไงคะทำไมมันถึงสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพเลยคะอาจารย์
รอยเลื่อนสกายคือรอยเลื่อนที่ผ่ากลางอกประเทศพม่าครับ
อืม
ขีดตั้งแต่ตอนเหนือสุดจนถึงลงมาทะเลของพม่าเลยครับ
ค่ะ
รอยเลื่อนสกายตามประวัติร้อยปีที่ผ่านมาแบบนี้เขาเคยเกิดครับ เกิดบ่อยด้วยครับ แต่เขาไม่ค่อยเกิดแบบสามสี่สามสี่หนึ่งสองสามสี่เขาไม่เกิดครับ
อืม
เขาจะเกิดเวลาเกิดก็เกิดหกเกิดเจ็ดแบบนี้ครับ
ค่ะ
จริงผลการวิจัยนะครับ บริเวณมันดาเลจนถึงมิจินาเนี่ย พื้นที่ตรงนี้อ่อนไหวมากๆที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาดเจ็ดขึ้นไป ผมประเมินไว้จากงานวิจัยนะครับ
တော့ ကိုရီးယား
แล้วก็เกิดแล้วเจ็ดจุดเจ็ด
ဆိုင်ထဲ မှာ
ครับผม
ဒီ ထဲမှာထွက် ထွက်ပြေး နေရကို ရှေ့ ကိုတော်တော် နေ မရဘူး
ค่ะ งานวิจัยได้มีการระบุถึงความรุนแรงในเรื่องของ after shock ไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์ได้ได้มีการประเมินไว้อะค่ะ
လုံးဝ အက် ကွဲ
ว่าเกิดต่อเนื่องแค่ไหนระดับเท่าไหนความรุนแรงเป็นยังไงคะอาจารย์
မလီထဲမှာ တော့ဘယ်လိုနေလဲ မသိဘူး
อ่าครับ
ငါ တို့ ဆိုင် ကတော့
After Shock เนี่ยนิสิตปริญญาโทผมได้ศึกษาไว้นะครับว่าคุณเปรมวดีไตรตั้งวงนะครับ
တော်တော်ကို အချင်း စိုးပြီး တော့
จากจริงๆจากกรมอุตุนิยมวิทยานี่แหละครับ
ရှေ့ ဖတ်ပြပါမလိုက်တာ
ค่ะ
ประเมินไว้ว่า
အကွဲနေကို ရီးယားကြောက် လို့အားလက် အားနဲ့ထွက်ပြေး ပါတယ် ဆိုမှ
After Shock เนี่ย เขาจะสลายเนี่ยถ้าแผ่นดินไหวเจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ဘယ်နှမှ ပြေးစရာ မရှိဘူး ဘယ်ပြေး လို့ပြေးရ မှမသိဘူး
อืม
ตามตามทฤษฎีนะครับที่ที่ประเมินไว้จากข้อมูลในอดีตนะครับ
လူကြီး တွေအဲ ပြေးမယ်ဘလို့ ခုံဆင်း ရတော့မှဘလို့ ပြေးရမှာလူလူနဲ့ဟိုဘက်ကြည့် လိုက်တော့ တကား အဟောင်းကြီးရပါ
อีกประเด็นหนึ่งคือ After Shock ถ้าจะใหญ่ที่สุดซึ่งไม่ได้บอกว่า
လူကြီးတွေ ပစ္စည်း မြေကြီးတွေ
ไม่ได้บอกว่าจะเกิดนะครับ แต่ว่าถ้าจะเกิดได้ใหญ่ที่สุดของ After Shock จะมีขนาดลดลงประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่ง เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยใหญ่สุดได้ก็ หกจุดหก ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ ซึ่งตอนนี้ หกจุดสี่ เกิดมาแล้ว ดังนั้นการที่เกิด หกจุดสี่ มานี้นะครับ เป็นเหมือนสัญญาณในมุมของผมนะครับ เป็นเหมือนสัญญาณให้เบาใจแล้วว่า
ครับ
ต่อไป After Shock ก็จะเกิดอีกครับ มีแน่ๆด้วย
แต่จะค่อยๆลดลงใช่ไหมคะอาจารย์
เออเรา ใช่ครับผม ขนาดจะลดลงแล้วก็จะไม่อยู่ในระดับที่เป็นภัยพิบัติแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ หลังจากเกิดครั้งใหญ่ไปแล้วค่ะ มันจะเว้นช่วงไปอีกนานขนาดไหนอะค่ะ ที่จะเจอแผ่นดินไหวขนาดประมาณ เจ็ด กว่านี้อีกอะค่ะ
ประมาณปกติถ้ารอยเลื่อนสกายถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณห้าสิบปีได้ครับ
โอ้
ห้าสิบ ปีเหรอครับอาจารย์ครับ
อันนี้เท่ากับว่าเหมือนรอย เอ่อ การเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีของรอยเลื่อนสกายเลย อันนี้พูดได้ไหมคะ สำหรับวันนี้ค่ะ
ได้ครับ เพราะว่าล่าสุดจริงๆต้องดูข้อมูลสถิติแต่ที่ผมจำเหตุการณ์ได้คือ หนึ่งเก้าสามสี่ ครับ หนึ่งเก้าสามสี่
ค่ะ
เจ็ดจุดสาม แรงสั่นสะเทือนหน้าตาการกระจายตัวของแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมีการทำรายงานแผนที่การกระจายตัวของแรงสั่นสะเทือนไว้ด้วยว่าความรุนแรงมันขนาดไหนเนี่ยหน้าตาเหมือนที่เกิดขึ้นในวันนี้เลย
อืม
กรุงเทพได้รับผลกระทบ อ่างทองหรือว่าภาคกลางตอนล่างได้รับผลกระทบ ภาคเหนือก็ได้รับผลกระทบ อันนี้มีการทำไว้หมดแล้วนะครับ ปี หนึ่งเก้าสามสี่ แล้วก็ หนึ่งเก้าศูนย์สอง เนี่ยนะครับเคยเกิด แปดจุดศูนย์
โอ้
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยถือว่าไม่โลกไม่ได้ดุขึ้นโลกไม่ได้ประหลาดหรือว่ารอยเลื่อนสกายมาจากไหนเนี่ยจริงๆเขารู้อยู่แล้วนะครับมันมันมีอยู่แล้วแล้วก็นิสัยเขาชัดมากครับวงวิชาการรู้จักเป็นอย่างดีรู้จักมากกว่ารอยเลื่อนในประเทศไทยอีกครับ
ครับครับ อืม
อาจารย์คะจากงานวิจัยรอยเลื่อนสกายไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าศูนย์สอง ได้บอกรัศมีการเกิดเหตุไหมคะว่าเขาไปถึงไหนจังหวัดไหนประเทศไหนจากจุดศูนย์กลางอะค่ะแล้วก็ครั้งนี้ได้รับรายงานทางธรณีวิทยาไหมคะว่ารัศมีแผ่นดินไหวครั้งนี้ไปถึงไหนบ้างคะอาจารย์
ตอนนี้ข้อมูลยังไม่นิ่งกับเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าไปถึงไหนนะแต่เท่าเท่าที่ผมทราบข่าวเนี่ยภาคเหนือได้รับผลกระทบได้รับแรงสั่นสะเทือนนะครับเลยได้รับแรงสั่นสะเทือนข้ามไปอีสานนิดหน่อยแล้วก็ภาคกลางทั้งตอนล่างตอนบนได้รับได้รับผลกระทบด้านแรงสั่นสะเทือนซึ่งอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกหน้าตาเหมือนครั้งที่แล้วครับเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่มาถึงถึงไหนเนี่ยนะครับเหมือนครั้งที่แล้วแต่ว่าถึงระดับภัยพิบัติไหมอันเนี้ยก็ต้องว่ากันอีกทีครับแล้วก็ต้องดูในส่วนของว่าเราเข้มแข็งแค่ไหนด้วยนะครับอย่าง เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยถ้าญี่ปุ่นเขาก็อาจไม่ช้ำมากใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นๆที่โครงสร้างไม่ได้ดีมาก
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะเสียหายหนักอะไรประมาณนี้ของเราก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
คืออาอาจารย์หมายถึงว่าเอ่อโอเคในระดับหนึ่งหมายความว่าเอ่อความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในไทยเนี่ยมันเป็นความเสียหายที่อยู่ในระดับปกติใช่ไหมคะกับความรุนแรงขนาดนี้ถ้าเทียบกับประเทศอื่น
จริงๆก็ผมก็ไม่กล้าใช้คำว่าปกตินะครับเพราะว่าตึกถล่มแล้วนะครับแต่ว่าต้องการชี้ประเด็นว่าถ้าเป็นประเทศอื่นหนักกว่านี้ก็ได้
ๆค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานล่าสุด
อาจารย์
อาฟเตอร์ช็อก ที่ดูตัวเลขว่าน่า
ครับๆอืม
จะน้อยสุดคือ สามจุดเก้า อาจารย์บอกว่างานวิจัยจะลดครั้งละ หนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
สาม สามจุดค่ะ
อ๋อ
สามจุดเก้า ในขณะนี้ความเสียหายมันจะประมาณไหนคืนนี้คนกรุงเทพนอนหลับสบายไหมคะ
โอ้ขอบคุณครับสำหรับคำถามนี้ผมจะบอกว่าในตอนนี้ในมิติของภัยพิบัติผ่านไปแล้วครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ผ่านไปตอนไหนจริงๆตอน เจ็ดจุดเจ็ด เกิดขึ้นมาผมบอกว่าอย่าพึ่งเพราะภัยพิบัติยังอยู่เพราะ after shock มีโอกาสถึง
ครับ
หกจุดหก
อืม
ค่ะ
แต่พอ หกจุดสี่ เกิดขึ้นมานั่นหมายความว่าใหญ่กว่าอ่าลดลงมาเนี่ยก็จะห้ากว่าแต่ตอนนี้
ค่ะ
สามจุดเก้า แล้วนั่นหมายความว่ากำลังรอยเลื่อนสกายเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติเร็วกว่าที่คาดครับ
ค่ะ อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
จริงอ่ะสิ่งที่ผมอยากจะสื่อถึงประชาชนทุกคนเลยบอกว่าตอนเนี้ยไม่ต้องตระหนกแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ในแง่ของธรรมชาติผมผมค่อนข้างจะยืนยันว่าในมิติของธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีหน้าตาที่เลวร้ายกว่านี้แล้ว
อา
อืม
แต่สมมติว่าถ้าไม่ต้องตระหนกแล้วเนี่ยแต่สมมติว่าอาคารที่มีรอยร้าวหรือมีความเสียหายไปแล้วจากแรงสั่นสะเทือนรอบสองรอบแรกที่แรงๆเนี่ยค่ะแล้วตามมาด้วยตัวที่มันอ่อนลงตัวระดับสองระดับสามเนี่ยค่ะมันมันจะยังยังต้องกังวลอยู่ไหมคะ
คือสองสามถือว่าน้อยมากครับในในในเรื่องของอ่าภัยพิบัติทั่วไปถือว่าน้อยมากๆด้วย
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของอาคารเนี่ยผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงเพราะอันนี้ต้องไปดูที่อาคารแต่ละอาคารว่ามีการก่อสร้างเนี่ยรองรับเรื่องพวกนี้ไหมเป็นส่วนของวิศวกรนะครับแต่สองสามเนี่ยจริงๆเราแทบจะไม่รู้สึกเลย
ค่ะ อือฮึ
ผมผมให้เป็นคำพูดทั่วๆไปว่าคืนนี้มีโอกาสที่จะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแต่แรงสั่นสะเทือนนั้นรับประกันว่าไม่เป็นภัยพิบัติอย่างแน่นอนครับ
ครับ
อาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดว่าจริงๆแล้วรอยเลื่อนสกายเนี่ยในมุมของนักวิชาการหรือคนที่อยู่สายเนี้ยเป็นรอยเลื่อนที่ค่อนข้างจะอ่านง่ายเพราะว่าพฤติกรรมของเขาคือมันก็จะเป็นแบบชัดเจนมาเนี่ยนะคะแล้วความที่มันอ่านง่ายแล้วก็ชัดเจนเนี่ยค่ะในส่วนของประเทศที่อยู่แถบนี้ค่ะที่จะเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบเวลามีการขยับของรอยเลื่อนสกายเนี่ยเราควรจะวางแผนรับมืออย่างไรคะ
ชัดเจน
ในเรื่องของการรับมือจริงๆมีอยู่อย่างเดียวที่เราทำได้แบบทำหน้าที่ให้สมบูรณ์เลยคือเรื่องของสิ่งปลูกสร้างครับออกแบบโดยพิจารณารอยเลื่อนสกายด้วย
อืม
อือฮึค่ะ
ถ้าพิจารณารอยเลื่อนสกายจริงๆเราประเมินแล้วว่าสูงสุดเขาเกิดได้เท่าไหร่คาบอุบัติซ้ำเขามาแค่ไหนเขาจะมาบ่อยไหมซึ่งตัวเลขพวกนี้ในเชิงวิศวกรรมสามารถเอาไปประเมินแล้วก็ออกแบบสิ่งปลูกสร้างได้ครับ
ค่ะเอ๊ะหมายความว่าก่อนหน้านี้เวลาเราออกแบบหรือว่าเราดีไซน์อะไรขึ้นมามันไม่ได้รวมไปถึงรอยเลื่อนสกายใช่ไหมคะ
อืมต้องต้องบอกว่าเนี่ยเป็นส่วนของของวิศวกรรมเป็นหลักแต่เท่าที่ผมทราบคือเขาก็ปฏิบัติตามข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าประเทศของเรามีเรื่องของกฎหมายที่กำกับดูแลเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามอย่างนี้นะครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าต่อไปเนี่ยเวลาที่เราออกแบบก่อสร้างสถาปัตยกรรมวิศวกรรมเนี่ยจำเป็นต้องคำนึงถึงรอยเลื่อนสกายไว้ล่วงหน้าด้วยถ้าอย่างนั้นเนี่ยยังมีรอยเลื่อนอื่นๆอีกที่เราต้องคำนึงถึงในการก่อสร้างไหมครับอาจารย์
อ่าจริงๆเราต้องคำนึงถึงทุกรอยเลื่อนครับที่อยู่ในรัศมีสามร้อยกิโลเมตร
ครับ
ซึ่งสามกิโลเมตรตีจากประเทศไทยออกไปไม่รู้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับตีจากประเทศไทยออกไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบห้ารอยเลื่อน
โอ้โฮ
อืม
อืม
จำนวนอ๋อไม่ไม่อยากให้ให้ว้าวกับจำนวนครับเพราะ
ค่ะ
การมีอยู่จริงของรอยเลื่อนดีแล้วเราจะได้เห็นแต่เราก็ได้เห็นเหมือนกันว่ารอยเลื่อนส่วนใหญ่เป็นรอยเลื่อนไม่ได้ดุร้ายมากนักจริงๆรอยเลื่อนสกายนี่แหละ
ครับ
number one ครับ the best ของ the best
อ๋อ
อืม
อืม
ใช่
โอเค
ค่ะ
นอกนั้นอ่ะคือไม่เท่าไหร่จากพฤติกรรมในอดีตนะครับ
ครับครับ
ค่ะ เอ๊ะแล้วจากรอยเลื่อนสกายที่ที่ขยับครั้งเนี้ยค่ะมันจะเกิดแผ่นดินไหวสืบเนื่องไปจากเอ่อไปที่บริเวณอื่นของโลกต่อด้วยไหมคะ
อ่า เป็นประเด็นที่ดีครับผมอยากจะสื่อสารเหมือนกันครับ รอยเลื่อนสกายแผ่นดินไหว เจ็ดจุดเจ็ด เกิดขึ้น แสดงว่าตรงนั้นมีการเลื่อนตัว
อืม
เมื่อมีการเลื่อนตัวพื้นที่ตรงนั้นมีการบูบี้ยู่ยี่บดขยี้กันโอเคไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งการบดขยี้กันนั้นมีพื้นที่เล็ก จริงๆมีการวิเคราะห์อยู่แล้วครับมีพื้นที่ไม่ได้กินกว้างไปจนถึงไปกระตุกต่อมหรือว่าไปกระตุ้นให้รอยเลื่อนฝั่งตะวันตกของเรามีผลนู่นนี่นั่นไม่มีเลยครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผลจากการบูบี้ยู่ยี่ของแผ่นดินของเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งเนี้ยจะแสดงออกมามีแค่ after shock เท่านั้นครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์คะมีการประเมินความเสียหายที่ปางมะผ้าหรือว่าแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ไหมคะเพราะว่าห่างจากรอยเลื่อนสกายประมาณสามร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรค่ะ
อันนี้ผมไม่ไม่ทราบข้อมูลเลยครับว่ามีการประเมินไหมแต่เบื้องต้นคิดว่าก็ไม่น่าจะ ได้รับความเสียหายมากนักเพราะจริงๆความเสียหายเนี่ย มันเป็นเรื่องของมนุษย์ของเราด้วยว่าเราอยู่กันเยอะไหม
ครับ
สมมติว่าเจอเราพบรอยเลื่อนดุมากๆแต่อยู่กลางป่าอเมซอนอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันเนี้ยก็คือภัยพิบัติสูงแต่เสี่ยงภัยต่ำ
ค่ะ
ค่ะ
กรณีแม่ฮ่องสอนก็เช่นกันแน่นอนอยู่ใกล้กว่ากรุงเทพแต่ในแง่ของการกระจายตัวของสิ่งปลูกสร้างหรือประชากรเนี่ยก็อาจจะเบาบางเพราะฉะนั้นอ่ะผมประเมินว่าไม่น่าจะรุนแรงมากนะ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์สันติครับ
ค่ะ อาจารย์
ค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณ
สันติภัยหลบลี้นะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์
ค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ คือ